ในเรื่องของการออกหมายจับมีแน่นอนนะฮะแต่ว่าจะดำเนินคดีใครบ้างเดี๋ยวอาจจะต้องรอ
จากกรณีกองบังคับการปราบปรามออกมาเปิดเผยว่าพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงตัวเองภายในบ้านพักพื้นที่ย่านคูคตจังหวัดปทุมธานีแหล่งข่าวยังระบุเพิ่มเติมว่าหลังเกิดเหตุฆาตกรรมสารวัตรแบงค์พันตำรวจเอกวชิราก็เกิดอาการเครียดหน้าตาหมองคล้ำไม่ค่อยพูดค่อยจาทั้งนี้ก่อนหน้ามีกระแสข่าวว่าในวันเกิดเหตุสารวัตรแบงค์ไม่ได้ไปงานเลี้ยงตั้งแต่แรกแต่มีผู้ใหญ่โทรสั่งว่าต้องไปให้ได้จนเกิดเป็นการเจรจาโยกย้ายแต่สารวัตรแบงค์ปฏิเสธพร้อมระบุว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนซึ่งกำนันไม่พอใจแล้วบอกว่าขอมันคนเดียวมันเป็นหลานผมอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวเคยโทรศัพท์สอบถามพันตำรวจเอกวชิราเกี่ยวกับกระแสข่าวดังกล่าวซึ่งพันตำรวจเอกวชิราระบุว่าไม่ได้โทรตามสารวัตรแบงค์ให้มาร่วมงานบอกเพียงว่าผมไปเขาเลยไปด้วย ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยความคืบหน้าคดีที่คนร้ายก่อเหตุยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงที่ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตในบ้านพักกำนันนกพื้นที่จังหวัดนครปฐมว่าการสืบสวนมีความคืบหน้าไปมากโดยมีความชัดเจนว่ามีตำรวจเข้าร่วมงานเลี้ยงทั้งหมด ยี่สิบแปด คนพลเรือนอีก ยี่สิบเจ็ด คนดำเนินคดีกับตำรวจไปแล้ว หก นายและพนักงานราชการของกรมราชทัณฑ์หนึ่งนายรวมทั้งพลเรือนที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาทำลายพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุอีก สี่ คนขณะนี้ยังต้องรอข้อมูลที่กู้ได้จากกล้องวงจรปิดมาประกอบกับข้อมูลจากการสืบสวนเพื่อออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปโดยคาดว่าจะมีความชัดเจนในวันศุกร์หรือวันเสาร์นี้ซึ่งจะมีทั้งตำรวจและพลเรือนและจะมีการขยายผลไปยังประเด็นอื่นๆที่เชื่อมโยงเช่นเครือข่ายธุรกิจกำนันนกการหัวประมูลและการทำพนันออนไลน์ซึ่งหากตรวจสอบพบการกระทำผิดมูลฐานที่เข้าข่ายฟอกเงินก็จะร่วมกับปปง.ดำเนินการยึดทรัพย์ต่อไปขณะนี้มีข้อมูลเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับกำนันนกแล้วซึ่งมีทั้งพลเรือนและข้าราชการตำรวจที่เกี่ยวข้อง
การสอบสวนเนี่ยเราจะต้องรอในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อจะเอามา match กันนะเราถึงจะทราบว่า จะต้องดำเนินคดีกับใครบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการออกหมายจับมีแน่นอนนะฮะแต่ว่าจะดำเนินคดีใครบ้างเดี๋ยว อาจจะต้องรอ วันศุกร์วันเสาร์นะครับนะเพราะฉะนั้นจะต้องรอพยานหลักฐานสองส่วนมา match กันนะครับส่วนในเรื่องของการขยายผลไปยังในส่วนของการประมูลงานนะครับนะหรือว่าเรื่องเว็บพนันต่างๆขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับนะก็ ก็ในช่วงสองสามวันนี้ก็ต้องทำงานอย่างรวดเร็วแล้วก็อย่างรอบคอบแล้วก็เป็นธรรมนะครับ
ส่วนกรณีการเสียชีวิตของพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงเบื้องต้นเป็นการฆ่าตัวตายแต่ขณะนี้รอผลการพิสูจน์จากพิสูจน์หลักฐานและนิติเวชว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือเป็นการทำให้ตายจึงจะมีความชัดเจนส่วนประเด็นที่ปรากฏสัญญาณโทรศัพท์มือถือในพื้นที่บางนาหลังจากที่พันตำรวจเอกวชิราเสียชีวิตไปแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องที่มีพิรุธเช่นกันจะต้องเรียกผู้ใต้บังคับบัญชาที่เก็บโทรศัพท์มือถือไว้มาสอบปากคำรวมทั้งประเด็นการทำงานเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติด้วยอีกทั้งได้เรียกคนขับแท็กซี่ที่ขับไปส่งพันตำรวจเอกวชิรามาสอบปากคำแล้วเมื่อคืนก็ไม่พบความผิดปกติใดๆเป็นการเดินทางลำพังส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าผู้กำกับการสน.พญาไทข่มขู่ผู้สื่อข่าวนั้นเรื่องดังกล่าวคาดว่าเกิดจากความเครียดของตำรวจซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบว่าเป็นการกระทำผิดวินัยหรือไม่แต่หากผู้สื่อข่าวต้องการแจ้งความดำเนินคดีก็สามารถแจ้งกับตนได้ส่วนการที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้จัดกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักข่าวนั้นมองว่าไม่เป็นเรื่องน่ากังวลเป็นการดำเนินการเพื่อความเรียบร้อยและปลอดภัยในพื้นที่
อีกส่วนหนึ่งแล้วในเรื่องของตำรวจนะที่ทราบว่าผู้กำกับพญาไทเนี่ยมีการไปพูดข่มขู่นักข่าวต่างๆนะ ผมก็ต้องเรียนว่าประเด็นเหล่านี้นะครับนะก็อาจจะเกิดจากความเครียดของเขานะฮะแต่ถ้านักข่าวคนไหนติดใจก็สามารถแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีที่ผมได้นะครับก็ต้องเรียนว่าวันนี้นะครับนะจากการที่ผ่านมาหลายวันนะก็ต้องเรียนตรงๆว่าตำรวจทุกนายยังไม่ได้ให้การตามความเป็นจริงนะครับคือผมก็เรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าวันนี้ตำรวจต้องรักตำรวจนะครับวันนี้ ลูกน้องถูกยิงตายนะ แต่ผู้บัญชาเนี่ยกลับไม่ให้ความจริง นะแถมมีหนำซ้ำยังไปปกป้องช่วยเหลือคนร้ายอีก นะอย่างนี้มันก็แย่เต็มทีนะครับวันนี้ตำรวจต้องรักตำรวจ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกอีกว่าส่วนที่มีกระแสข่าวว่าตำรวจบางนายร้องไห้นั้นก็ไม่ใช่การร้องไห้ระหว่างถูกสอบสวนเพียงแต่ร้องไห้เมื่อมีญาติมาเข้าเยี่ยมเท่านั้นและเมื่อวานนี้ก็ได้พูดคุยกับนายชาดาไทเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่พร้อมจะให้การสนับสนุนข้อมูลรายชื่อผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวด้วย ทั้งนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเปิดเผยว่ากรณีที่โทรศัพท์มือถือของพันตำรวจเอกวชิราหรือผู้กำกับเบิ้มไปอยู่กับเพื่อนนั้นเนื่องจากก่อนจะเกิดเหตุที่ผู้กำกับเบิ้มยิงตัวเองได้มีลูกน้องหลายคนโทรศัพท์มารายงานตนว่าผู้กำกับเบิ้มมีความเครียดมากอาการไม่ค่อยดีด้วยความเป็นห่วงตนจึงเรียกให้เข้ามาพบที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงตอนประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตัวของผู้กำกับเบิ้มอาการค่อนข้างแย่แล้ว มีอาการเบลอ ถามตอบไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ก็ได้ระบายความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โทษตัวเองว่าพาน้องไปเสียชีวิต โดยปกติผู้กำกับเบิ้มเป็นคนที่รักพี่รักน้อง เป็นคนดี ไม่เคยยุ่งกับสิ่งไม่ดี โดยวันนั้นตนเองก็ได้ช่วยพูด ช่วยนวดไหล่ให้ผ่อนคลายลงบ้าง ตนก็ให้ลูกน้องคอยประกบดูแล อยากจะให้พักผ่อน เพื่อนๆและลูกน้องของผู้กำกับเบิ้มจึงพาไปกินข้าวให้กินยานอนหลับเปิดโรงแรมให้นอนจะได้พักผ่อนให้เต็มที่ เพื่อนจึงได้เอาโทรศัพท์มือถือมาเก็บไว้ด้วย เพราะถ้าโทรศัพท์มือถือยังอยู่กับตัว ก็จะมีคนโทรหาไม่หยุดจะยิ่งเครียดกว่าเดิมจนไม่ได้พักผ่อน รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงยืนยันอีกว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากกว่านั้น และส่วนตัวตนมองว่าสังคมเล่นงานผู้กำกับเบิ้มเร็วไป ทำให้เกิดความเครียดหลายเรื่อง ทั้งโทษตัวเองที่พาน้องไปเสียชีวิต และเรื่องที่จะถูกดำเนินคดีหรือไม่ด้วยทั้งนี้มองว่าเลือดของสารวัตรแบงค์ที่ติดอยู่ผู้กำกับเบิ้ม จากการที่ไปอุ้มสารวัตรแบงค์ไปส่งโรงพยาบาล นั่นคือสิ่งที่แสดงได้ว่าผู้กำกับเบิ้มได้ทำหน้าที่ของพี่ที่ดีแล้ว
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store Top Exclusive เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณทุกวัน สมัครสมาชิกวันนี้แบบรายปีจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท พิเศษตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง